อ่ะตอนนี้เรามาแล้วครับโอ้คุณคุณอาร์มเป็นตัวผู้หญิงนะฮะชื่ออีชของผมเป็นตัวอะไรตัวผู้ชายผู้หญิง
มา ผู้หญิงเหมือนกันชื่อว่า
อะ บาหลาม
บราฮัมบรัมบรัม
<laughs> บาหลาม บาลัมโอเค อ๋อนั่นเป็นแบบชื่อแขกอะไรเงี้ยแบบว่าคนแบบชาวชาวแขกแล้วนี่เรามีกล้องวิดีโอ
อ่า อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมมาอยู่กับเกมอะไรครับ
ว้าว วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันที่เกม Cursed Apartment เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าแปลเป็นไทยก็
อาพาอพาร์ตเมนต์ต้องสามต้องสาม
Apartment Apartment ต้องสาปโอ้โหแค่ชื่อก็หลอนแล้วคุณอามเวลาแบบมันมืดๆเราก็ใช้กล้องแบบว่าเอ่อ
เอ่อ
night vision
เกมนี้โอเคมี stamina แสดงว่าต้องหนีอะไรสักอย่าง
เออนี่นี่นี่วิ่งแล้วมี stamina จะได้มีการวิ่งหนีกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
spacebar กดกระโดดไม่ได้ control
อะไรวะเฮ้ยผมได้ bandage ผมได้กล่องพยาบาลด้วย
โอเคแสดงว่ามีเจ็บตัว
เอ้ ย ต้องมีการเจ็บตัวกันเล็กน้อยมีคนถามว่าเฮ้ยพี่เกมแป๊บหนึ่งนะ
ล่าท้าผีโหดหรือขโมยเงินเมียดี
เอ่อล่าท้าล่าท้าผีโหดหรือขโมยเงินเมียนี่ <laughs> โอ้โหเป็นคอมเมนต์ที่ไม่อยากจะตอบเอาเป็นว่าไปล่าท้าผีกันดีกว่านะครับผมนะฮะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับขอบพระคุณมากนะคุณพระสูนะสำหรับหนึ่งเป้าหมายเออมันมันจะมีคัดเออเขาเรียกว่าเป็นเป็นคำอธิบายขึ้นมาตอนที่เราเข้าห้องว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์วันที่สามสิบตุลาอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แต่มันขึ้นมาแค่แวบเดียวนั่นแหละอ่านไม่ทัน
โอ
คุณอะเป็นไงเป็นไง
้ปิดโหมด jump scare ได้ด้วย
เฮ้
กดที่ setting ครับแล้วมันจะมีคำว่า show jump scare เห็นไหม
อ๋อแสดง jump scare อ๋อปิดได้ด้วย
เกมน่าสนใจดีนะ
<coughs> เกมอะไรครับเอ่อ
Cursed Apartment ครับ
Cursed Apartment Apartment ต้องสาบเดี๋ยวนะดำเนินดำเนินการต่อมามิดำเนินดำเนินการต่อ
ปรับภาษาไทยเหรอ
<laughs> ปรับภาษาไทยปรับภาษาไทยแต่ก็ถ้าถ้า <laughs> ถ้าไม่อยากให้เกมฮาอย่าปรับภาษาไทยเตือนแล้วนะก็เจ๋งดีจะได้แบบว่าอ่านอะไรรู้เรื่องเฮ้ยมีโน้ตขอผมอ่านโน้ตก่อนเลยความผิดปกติอาจเป็นวัตถุหายไปหรือผิดปกติสิ่งมีชีวิตเสียงการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่สำคัญห้องสีแดงชุดยาหรือของสะสมไม่ผิดปกติ
ผมขอแปล
คุณติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ต้องสาปและเต็มไปด้วยความผิดปกติอย่าอยากออกต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่มองข้ามความผิดปกติสาวหลอนเหมือนกันเนี่ยหากคุณพบความผิดปกติให้กดขึ้นหากไม่มีความผิดปกติให้กดลงฮะกดขึ้นกดลงงั้นเหรอโปรดทราบว่าอาจมีสัตว์ประหลาดซุกซ่อนซุ่มซ่อนอยู่ขอให้โชคดีเฮ้ยเอาวะก็คือนั่นแหละก็คือให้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 สังเกตการให้ดีให้ดีๆเลยมันมีสัตว์ประหลาดด้วย
ครับ ครับครับ เอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยไอสัตว์ตกใจหมดเลย
ทางขวาก่อนไหม นี่นี่นี่ <laughs> คุณถามจะตกใจไปทางขวาก่อนดีกว่า
โอ้โหน่ากลัวมากเลย
แล้วประเด็นคือตอนตอนใช้กล้องมันเฮ้ย เสียงเหี้ยเลย
ประตูปิดประตูปิด
ไอสัตว์เอ้ยแค่ประตูก็เล่นกูแล้วเวลาใช้กล้องเหมือนแบบหน้ามันยื่นเข้าไปมันเหมือนซูมด้วยอ่ะ
ใช่มันซูมมันซูมมันซูม
เชี่ย เอาละครับยิ่งหลอนก็ไปใหญ่เลยนะท่านผู้ชม
ถ้ามีความผิดปกติอะไรนะ
ถ้ามีความผิดปกติให้ให้ให้กดขึ้น ถ้ามีความผิดปกติให้กดขึ้นถ้าไม่ผิดปกติให้กดลงใช่ไหมแชทผมพูดถูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวสับสน
อันนี้คือ อันนี้คือ
อ๋องั้นแสดงว่าเราต้องสำรวจก่อนดิสำ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู อ๋อโอเคเข้าเข้าใจละ
สำรวจให้หมดก่อน ปึ๊บอ่านี่นี่นี่ โอเค
อ๋อหรือว่าให้สำรวจไปเรื่อยๆจนถึงชั้นหนึ่งก็จะออกได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเป็นอ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคประมาณนั้นพอจะเก็ตแต่ต้องจำ
เออ อ่ะไอเกมเนี้ยไอเกมเกมแนวเนี้ยคือเอ้ยนี่ไงแสดงว่าถูก
อ๋อลงมาแล้ว
แสดงว่าถูก
ว้าย มึงเห็นไหม
อะไร
มึงเห็นไหมตะกี้
ไม่เห็นอะไรเลย
โมโม ตะกี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอมีมีน่าจะน่าจะเห็นในไลฟ์อยู่
โอ้แสดงว่ามีความผิดปกติมีความผิดปกติ
อันนี้ อันนี้คือมีแล้ว แม่ง
ขึ้นเลย
เชี่ยอ่ะ ลองดูไม่เสียหายมี ไอชิบหายกูยังไม่ทันได้ออกจากลิฟต์เลยแม่งเล่นกูแล้ว โอ้ยสู้ๆครับพี่อย่าไปกลัว
มันเป็นตัวอะไรอ่ะไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อแสดงว่าไม่รู้มันมันมันเห็นไม่เหมือนกันเหรอ อ้าว
เอ้า
แต่ผีมึงมาเป็นตัวเลยนะเฮ้ยจะเล่นยังเออกูดำกูดำไอ้สัตว์รอกูด้วย
โอเค โอเค
ไป
เอ้า
กูขึ้นสวรรค์แล้ว อ้าวคุณน้ำ เฮล ทำไมกูโดน
ว่าไง
ฮัลโหลเช็คเช็คเออถ้าถ้าเสียงช็อตบอกเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
ยังไงเอ้ย
ช็อตโอเคมีอันเนี้ยผิดปกติผิดปกติผิดปกติมากๆไปเลย
เห็นเห็นเห็น กูจะดูสิ
อื้อหือ
ถ้ามันไม่ผิดกูไม่รู้จะว่ายังไงละ มันเห็นโต้งๆเป็นตัวเนี่ย
เฮ้ยทำไม
เอ๊ะหรือสัตว์ประหลาดไม่เกี่ยว ให้ดูแค่สิ่ง อ่ะไอ้เหี้ยนั่นมาอีกแล้ว
ลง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 
ไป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 
อยาอยาอยาไอสัตว์อยาอยาอยา
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกได้ยินเสียงช็อตครับโอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายฮะรอรอไปก่อน
ได้ยินเสียงแก๊ป
เออได้ยินเหมือนกัน โอ้ย ไอ้เหี้ยกระสือไอ้สัตว์
ไม่ใช่แก๊สละ
ไอ้สัตว์กระสือ ไอ้คือยังไงอะผี
ยังไงอะไม่เข้าใจอะ
ผีไม่เกี่ยวเหรอ หรือหรือมันไม่นับผี ไม่รู้ดิถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือไม่นับผีนับแค่สภาพแวดล้อม
อะไรอะ
เฮ้ย
อนาโมลี่รีมูฟ
ถูกลบออก คืออะไรวะ
ลบออก
อ้าว
อ๋อแสดงว่าถูก
อ๋อถูกอ้าว
อ๋อ
แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่กูคิดไว้ด้วย อ่า
เดี๋ยวนะโอ้ยเฮียแต่ปวดแขนที่หายต้องคลิกขวาตลอดเวลาเนี่ย
โอ้โห ใช่ใช่ต้องคลิกขวาค้างอ่ะ เฮ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย ตัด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 
เข้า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 
ตัด แล้วแม่งชุบอย่างช้า
อืม เฮ้ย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 โอ้มันอยู่นู่นเหรอ ไอ้เหี้ย
โอ้มันสุ่มเกิดโอ้ผีหรือหมาเนี่ยสัตว์
โอ้ยเหี้ยไม่มีอะไรผิดปกติลงครับมาดูกันว่าเราจะอยู่ที่ชั้นหกหรืออยู่ชั้นที่แปด
ไอตัวไหนก็ได้ยกเว้นยกเว้นไอตัวขวานนะไอตัวขวานแม่งเข้าลิฟต์ได้
โอ้ยมันเข้าลิฟต์ไอ้ห่า ขี้โกงชั้นหก
มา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 
yes โอ้โหห้องแดงห้องแดงนี่
โอ้โห เอ๊ะห้อง
ห้องแดงนี่ที่มันบอกไง
ห้องแดงมันบอกว่าอะไรนะ
ห้องแดงมันเออ
มันบอกว่าอะไรนะ
เฮ้ย เอ้า
อะไร
อะไรอะเออ กูโดนอะไรอีก ไม่รู้ แล้วกูมองมัน
ทำไมเป็นไร
ไม่รู้ดิอยู่ดีๆมันก็เหมือนมีไฟช็อตอ๋อก็คือห้องแดงคือไม่ผิดปกติคือมันเหมือนว่ามันบอกไปบอกไกลๆแล้วอะไรอย่างนี้ เออหายละไม่ผิดปกติ กดลงครับ
มันละ
ชั้นห้าครับ <coughs> ถ้าเซนถ้าถ้าถ้ามันใช่นะเพราะมันแปลมาอย่างเงี้ยเอ้ยอ้าวอ้าว what
เก็บก่อน
อะไรอ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย งั้นก็แสดงว่าใช่ ห้องแดงไม่มีสิ่งผิดปกติบายบายคุณธนภัทรด้วยนะครับผมใครที่จะไปนอนไปนอนได้เลยนะฮะไลน์นี้ไม่เหมาะกับเด็กนะครับผมโอ้ยไอ้เหี้ยกระสือไอ้สัตว์ อ
วิ่งไมุ่ได้
ย
วิ่งได้วิ่งได้โอเค
อุ้ย เอาละต้องมาสังเอ้ยเชี่ย
โอเค ยาสามอย่างใช่ไหมยาห้องแดงแล้วอะไรนะ
ยาห้องแดง
เอกสาร
อ่าฮะใช่เอกสารกระสือบ้านเราดีๆนี่เอง
อะไร
มีแต่หัวกับไส้
ใส่ใส่ใส่กูตลกใส่มึงอะ
โอ้ยระวังระวังระวัง ไอ้สัส
เข้าได้ โอ้ยเข้าได้ได้ไงวะโอ้
โอ้โหตัวบี้เลยไอ้เหี้ย แล้วมึงไม่ออกด้วยประเด็น
ทุกอย่างชั้นห้าแล้ว
เออมาดิ
หมายเล่าออกเล่า
มึงอย่านะมึงอย่าย้อนไอ้สัส
พากินไม่โคตรเหี้ยเลย
พบความผิดปกติหนึ่ง
เจอหนึ่งเนี่ยดูสามสิบสอง
เหี้ย โอ้โหมีสามสิบสองอย่าง ไหวไหมครับคุณ
เกมอื่นไหม
ไปไปเกมอื่นนะกูว่า ได้ปวดหัวเกินอ่ะมัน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 เยอะ
โอ้โห
เยอะเกิน